สวัสดีค่ะ เจอแล้วค่ะท่านผู้ชมวันนี้แม่ Rin มาเก็บเห็ดค่ะ เป็นวันแรก ที่มาเข้าป่าเก็บเห็ด เดินมาสักพักหนึ่งค่ะ ประมาณ10 นาที <laughs> สักพักหนึ่ง เจอแล้วค่ะเนี่ย เห็ดร่ม <laughs> เห็ดร่ม สองดอกแรกของปีค่ะ เห็ดดอกแรกของปี อุ้ย เขาเกิดนานแล้วนะเนี่ย นี่ค่ะดอกเน่าก็มี อันนี้ดอกเน่าเนี่ย อุ้ยเกิดตั้งแต่ตอนไหน จนเน่าแล้ว นี่ค่ะได้แล้วได้แล้วท่านผู้ชม ได้แล้วจ้า เห็ดเห็ดเห็ด เดี๋ยวนะ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ ไว้ทำหน้าปกก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บนะ เออดีใจ แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ว้าวขอยนชมหน่อยนะ เพราะว่าเป็นเห็ด เดี๋ยวก็จะพูดคำเดิมอีกเนาะ เป็นเห็ดดอกแรกสองดอกแรกแต่ว่า อุ้ย อุ้ย แก่แล้วนิดนึงแต่เอาได้อยู่นะ เอาค่ะ เอา อันนี้ขา โอ้ย เกิดตั้งแต่ตอนไหน มีทากอยู่ด้วยเนี่ย ทากเล็กๆค่ะ นี่ สองดอก เราก็เอาแต่ขาก็ได้นี่ไปตำน้ำพริกวันนี้ นี่ค่ะท่านผู้ชม โอ้ยไม่ใช่เอาแต่ขาสิเอาแต่หัว เอาแต่หัวอย่างเดียวค่ะ เอาแต่ล่มเนาะ แต่ขาก็ยังแบบยังไม่เหลวเท่าไหร่นะ เอาได้อยู่เอาไปตำน้ำพริก เห็ดนี้ตำน้ำพริกอร่อยมากค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมค่ะ ว้าวว้าวว้าว ไม่นึกไม่ฝันค่ะว่าจะมาเจอ ว้าว เอาค่ะ ไป ตะกร้ากัน เดี๋ยวแม่ Rin ก็จะไปเดินเลาะดูอีกค่ะท่านผู้ชม เลาะข้างในนี้แหละ เผื่อว่าจะมีเห็ดมันปูขึ้นมาค่ะ นี่ไง ได้สองดอกเลยวันนี้ ว้าว ไปต่อค่ะ เดินต่อในป่านี้แหละ อยู่ข้างทางนะคะ จอดรถไว้ข้างล่าง เดินขึ้นมาไม่คิดหรอกว่าจะเจอเห็ด ตรงนี้ค่ะ ไม่คิดว่าจะเจอเห็ดร่มนะ เพราะว่า เห็ดยังไม่ขึ้นนะคะ แถวแถวบ้านเรามันยังแบบ มันอยู่ในที่สูงเกินไปเนาะ เดี๋ยวแม่ Rin จะเข้าไปในนี้ค่ะ ท่านผู้ชมมาดูกันนะคะ ว่าจะเจอเห็ดไหมจ้ะ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ท่านผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เดี๋ยวมาดูซิ เห็ดผึ้งค่ะ แต่ไม่รู้ กินได้ไหม เดี๋ยวดูขาหน่อย ตระกูลเห็ดผึ้งนั่นแหละ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน นี่สองดอก แล้วตรงนี้อีกด้วย สองดอกค่ะ ว้าว สองดอกสวยๆ ตรงนี้เป็นสี่ดอกค่ะท่านผู้ชม แปลว่าเห็ดเริ่มขึ้นแล้ว เห็ดเริ่มเกิดแล้วค่ะนี่ นี่ถ่ายรูป ว้าว เก็บดูสิเป็นยังไง อุ้ย เห็ดผึ้งขม ใช่ไหม เห็ดผึ้งขม อุ้ย เก็บเก็บเก็บค่ะ นี่ เห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขม นี่ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งขมค่ะท่านผู้ชม แต่แก่แล้วแหละ แก่แล้ว แก่แล้ว แต่ดอกนี้ คือแต่หัวแข็งอยู่นะ แต่เขาโดนกัดโดนแทะอะค่ะ เอาค่ะ เอา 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 เอาไปแกง เอาไปแกง เห็ดผึ้งขมไปแกงใส่กับเห็ดที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ เอาขาไม่ต้องเอาหรอก เอาหัวอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชม นี่ก็ได้มาแล้วนะคะ ยังไงก็ อุ้ย ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เห็ดนะวันนี้ ก็ยังได้อยู่ เอาหัว นี่ค่ะ ว้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้ <laughs> ต้องเข้าป่าเห็ดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เอาหัวอย่างเดียวนะคะ ขาไม่ต้องเอาเนาะ เพราะว่ามันโดนแทะแล้วค่ะ นี่ขาก็เอาไว้นี่แหละ ให้เขาเกิดอีกปีหน้า อุ้ย นี่ไงดอกหนึ่ง ดอกเล็กๆ ว้าว เพิ่งเกิดค่ะท่านผู้ชม นี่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  อุ้ย นี่ค่ะ สวยอยู่นะ สวยเลย เดี๋ยวถ่ายรูปอีก นี่ โอ้ย ตื่นเต้นค่ะ สวยอ่ะ เอา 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 เอาค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เอายังไง ตื่นเต้น วันนี้ตื่นเต้น เจอเห็ดครั้งแรกในรอบปีค่ะ อาจจะดูเว่อร์ๆหน่อยนะ <laughs> ทุกครั้งที่เจอเห็ดใหม่ๆ แม่รินก็จะเว่อร์ๆนิดนึงนะคะท่านผู้ชม เดินอีกค่ะ ในบริเวณนี้แหละ ในบริเวณนี้ วันนี้ก็ เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหลังนิดนึงนะคะ ให้ดูวิวหน่อย โน่นบรรยากาศโดยรวมนะคะ โน่น วันนี้ฟ้าสวยค่ะ ท้องฟ้าสวยโบราณเขาบอกว่า ตามคำโบราณบอกว่าถ้าท้องฟ้าเป็นแบบนี้นะ เห็ดจะขึ้นนี่ค่ะ เห็ดกำลังจะขึ้น แล้วก็มันตรงกับ เป็นความเชื่อของฝรั่งเขาด้วยค่ะเขาบอกว่า ถ้าช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงเห็ดกำลังจะขึ้นค่ะ แล้วก็แบบ ฝนเพิ่งหยุดไป แล้ววันนี้ก็แดดได้2-3 วันแล้วค่ะ ก็ตรงกันนะฝรั่งบอกว่าถ้าพระจันทร์เต็มดวงเห็ดจะขึ้น แล้วก็คนไทย ก็บอกว่าถ้าท้องฟ้าเป็นแบบนี้เห็ดจะขึ้นนะคะ ก็พอดีเลยอาทิตย์หน้า รับรองขึ้นปรึบเต็มแน่นอนเลยค่ะนี่ค่ะก็เป็นครอบครัวนะคะ ลูกกับแฟนก็รออยู่ข้างล่าง ตอนนี้แม่ลินก็จะเดินเข้าไปในป่าอีกสัก10 นาทีนะคะ ท่านผู้ชมมาดูกันจ้าว่าจะเจอเห็ดไหมนะ ก็สรุปว่าวันนี้ ได้แค่นี้นะคะท่านผู้ชม ได้เห็ดร่มแล้วก็เห็ดร่ม2 ดอกค่ะ แล้วก็เห็ดผึ้งขม 4-5 ดอกค่ะ แล้วก็คงต้องกลับบ้านแล้วแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจะมาเดินใหม่ค่ะพรุ่งนี้จะ เข้าไปในป่าลึกคนเดียว ลึกกว่านี้ <laughs> ลึกกว่านี้คนเดียวแล้วก็จะมาคนเดียวด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้ดูท่าทาง ลูกสาวไม่ค่อย happy เท่าไหร่ค่ะ นางไม่ค่อยชอบมาเท่าไหร่ไม่ค่อยอยากมาป่า อุ้ย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็วันนี้แม่ลินลาไปก่อนค่ะกับวิวสวยๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศสวยๆนะคะวิวสวยๆที่เดิมที่เมื่อ ถ่ายเมื่อกี้แหละ นี่ค่ะวิว อีกแล้วเป็น สนามหญ้านะคะ นี่แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ